สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมเดือนธันวาคม 2566 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมิถุน ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมค่ะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ถ้าหากท่านใดต้องการตรวจดวงชะตาส่วนตัวก็สามารถตรวจความแม่นยำนะคะ เพิ่มเติมได้กับหมอดูที่ท่านถูกจริตนะคะอันนี้มาภาพรวมของชาวมิถุนในเดือนธันวาคมเนี่ยถือว่าเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ เด่นมากๆในเรื่องของการเงิน เอาการเงินเป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็รองลงมาคือเรื่องของการงานค่ะ และรองลงมาคือเรื่องของความรักนะคะ ไปดูกันค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนคะในเรื่องของ การเงินเนี่ย คือ ต้องบอกก่อนว่าชาวมิถุนเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าทรหดและอดทนนะคะ มีการเริ่มต้น สิ่งต่างๆนะคะ เริ่มต้นเรื่องต่างๆใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ประสบความสำเร็จจากความยากลำบากของคุณมาตั้งแต่ต้นปี แล้วมันจะมาออกดอกออกผลนะคะ ในเดือนธันวาคม 2566 นี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้ารายเก่าให้ความสนับสนุนนะคะ เจ้านายคนเก่านะคะ หรือว่าบริษัทคู่ค้าที่เคยดีลงานกันอะไรกันก็แล้วแต่จะเข้ามาอุดหนุนบริการของท่านอย่างถล่มทลายในเดือนธันวาคม 2566 ทำให้การเงินเนี่ยสามารถที่จะมีเงินไหลหมุนเวียนได้อย่างเต็มที่นะคะ ในเดือนธันวาคมเนี่ยจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างที่จะคล่องมือสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินชาวมิถุนดีมากนะคะ พยายามจับลูกค้าหรือว่าที่มาของแหล่งการเงินนะคะ แบบที่คุณเคยสร้างมาตั้งแต่สมัยแบบนะอย่างเช่นเงินฝากประจำนะคะ ถ้าท่านใดฝากเงินประจำไว้ หรือซื้อ LTF IMF ซื้อสลากออมสินอย่างเงี้ย มันจะมาออกดอกออกผลงอกเงยเป็นอย่างดีงามในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรค อะไรก็ตามแต่ในเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น อุปสรรคขัดขวาง มันเป็นเรื่องที่แบบว่าจัดการไม่ได้สักทีเนี่ยในเดือนธันวาคมชาวมิถุนจะ คล่องตัวมากขึ้นแล้วนะคะ จะคล่องตัวมากขึ้น จะมีเงินไหลเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ชาวมิถุนไปจัดการเรื่องต่างๆได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยถือได้ว่าดีนะคะ ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยอยากหาผลประโยชน์รายได้เพิ่มเติมนะคะ ให้ลองกลับไปติดต่อคู่ค้าคนเก่าพันธมิตรรายเดิมๆของท่านนะคะ หรือว่า จะเป็นถ้าเกิดว่าใครหางานอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองกลับไปบริษัทเดิมดู กลับไปบริษัทเก่าดูนะคะ จะได้รับโอกาสในการทำงานนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน ต่อมาในเรื่องของ การงานค่ะในเรื่องของการงานถือได้ว่า ชาวมิถุนเนี่ยเดือนธันวาคมจะได้โอกาสในเรื่องของการงานเช่นกันนะคะจะมีโอกาสจากลูกค้ารายเดิมลูกค้ารายเก่าบริษัทเดิมอย่างที่บอกนะคะว่าให้กลับไป ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะกับ คู่ค้าพันธมิตรบริษัทเดิมที่คุณเคยซื้อขายที่คุณเคยเจรจาค้าขายด้วยนะคะจะได้รับความสำเร็จดีนะคะจะมีโอกาสที่จะได้รับความ เอื้อเฟื้อได้รับความช่วยเหลืออุดหนุนจากลูกค้าเดิมๆพันธมิตรเดิมของคุณนั่นแหละค่ะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยประสบความสำเร็จนะเพราะว่าชาวมิถุนเก่งมากตั้งแต่ต้นปีนี้คือแบบทรหดอดทนมากโดยเฉพาะอะไรใหม่ๆที่ชาวมิถุนได้ทำมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเดือนธันวาคมจะประสบความสำเร็จนะคะจะมีความ เรียกได้ว่าแบบมีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงคุณนะไม่ค่อยแบบ ชาวมิถุนนะไม่ค่อยแสดงออกนะคือไม่ค่อยแสดงออกว่าตัวเองเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่แบบยากเย็นมากแบบทุกทรมานกว่าจะทำเรื่องใหม่ๆได้สำเร็จนู่นนี่นั่นกว่าจะ balance อะไรต่างๆให้มันแบบเข้าที่เข้าทางคุณเหนื่อยมากค่ะชาวมิถุนนะคะในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนแล้วในเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ คุณอาจจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคุณอาจจะไม่ค่อยแสดงออกแต่ทุกคนจะรับรู้ได้ว่าในสิ่งที่ชาวมิถุนทำเนี่ยเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆเรื่องของการแบบ เข้าไปช่วยเหลือจัดการงานต่างๆที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยชาวมิถุนจะเก่งมากเพราะฉะนั้นทุกคนรับทราบได้คนรอบข้างคุณรู้ค่ะบริวารคุณรู้นะคะบริวารก็สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะชาวมิถุนเนี่ยถือได้ว่าเดือนธันวาคมเรื่องงานเรื่องเงินดีมากนะคะเรื่องของการงานเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าคุณแบบ เอาจริงๆอะถ้าคุณอยากโชว์ของมันก็ทำได้นะแต่ชาวมิถุนเลือกที่จะอยู่แบบนี้อยู่แบบว่า รู้ทางหนีทีไล่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงโดยที่แบบว่าอาจจะไม่อยากแบบเด่นดังอะไรสักเท่าไหร่อันนี้ก็ คนรอบข้างเขาก็รับรู้ได้เพราะคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วคุณก็เป็นชาวธาตุลมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเก่งเรื่องของการสื่อสารเจรจาอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงมันอาจจะมีบ้างในเดือนธันวาคมที่ชาวมิถุนรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยตลอดเวลาฉันเหนื่อยซะเหลือเกินฉันทำให้ชีวิตของฉันค่อนข้างมีความสมดุลในทุกๆสิ่งแล้วพอกลับบ้านมาแล้วก็แบบอยากจะนอนแอคอะไรอย่างเงี้ยอยากจะปลีกตัวจากสังคมอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากเสวนากับใครมันก็มีบ้างแต่ด้วยหน้าที่นะคะชาวมิถุนก็จะต้องเจรจานะคะพูดคุยนะคะกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะในเดือนธันวาคมเนาะแต่เรื่องงานเรื่องเงินดีมากลากเสียงกอไก่ล้านตัวนะคะคุณดูสิเรื่องการงานคุณก็ขึ้น1เหรียญยังไงคุณก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วมันก็จะมาพร้อมกับเงินทองนั่นแหละนะคะโอเคความยากลำบากที่คุณได้ทำมาประสบความสำเร็จแล้วในเดือนธันวาคมสำหรับชาวมิถุนนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของความรักความรักถ้าใครยังโสดนะคะถ้ามีคนเข้ามาจีบจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนบุคลิก เหมือนเด็กนะคะไม่ใช่เด็กหรอกเขาเรียกว่าอายุน้อยน้อยกว่าคุณนะคะคุณรู้สึกว่าเขามีความเป็นเด็กมากกว่าคุณมีความ สดใสร่าเริงอะไรอย่างเนี้ยแต่เช็คดีๆก่อนนะคะว่าเขามีคนที่คบหาอยู่ด้วยหรือเปล่าคุยอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าโอกาสที่คุณพบเจอคนถูกใจมันก็มีแต่ว่ามันอาจจะมาพร้อมอุปสรรคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คนโสดเช็คดีๆก่อนนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วความรักความสัมพันธ์มั่นคงดีค่ะเป็นไปอย่างราบเรียบราบรื่นมันอาจจะมีบ้างที่ คุณเนี่ย หรือเขาเนี่ยห่างกันในเดือนธันวาคมนะคะไม่ว่าจะตัวคุณหรือเขาอาจจะมีความห่างกันด้วยภาระหน้าที่ทางการงานการเดินทางนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในแง่ของความห่างไกลกันในเดือนธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะอาจจะเป็นความเหงาความคิดถึงนะคะเรามีสื่อต่างๆในการที่จะทำให้คุณทั้งคู่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมั่นคงอยู่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะความรักมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากสำหรับชาวมิถุนในเดือนธันวาคมนะคือตัวคุณเองเนี่ยก็อยากจะหวือหวาแหละนะคะแต่บางทีคู่ครองอาจจะแบบว่าอยากอยู่สงบสงบนิ่งๆอะไรประมาณนี้นะคะมันอาจจะมีบ้างที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันคนนึงอยากเที่ยวคนนึงอยากอยู่บ้านชิลๆเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ คนละครึ่งทางคนละครึ่งทางนะคะเที่ยวครึ่งวันอยู่บ้านครึ่งวันเป็นต้นนะคะสำหรับบุตรหลานของคนที่มีครอบครัวแล้วจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะคะชมเขาบ่อยๆค่ะเพราะว่ากว่าเขาจะสำเร็จมาได้ขนาดนี้เขาเหนื่อยมากนะคะแต่เขาอาจจะเรียกได้ว่า ไม่ค่อยคุยกับคุณพ่อคุณแม่สักหน่อยอาจจะเก็บตัวเงียบนิดนึงนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากและ introvert นะคะมีความ private ไม่ใช่ introvert ขอโทษทีมีความ private ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นใครมีบุตรหลานก็ balance เรื่องของเวลาในการพูดคุยกับเขาให้ดีนะคะสุขภาพร่างกายของชาวมิถุนแข็งแรงดีค่ะท่านใดที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายนะคะเจอหมอดีมีทางรักษานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะเตือนก็คือชาวราศีมิถุนเนี่ยในเรื่องของเพื่อนพ้องนะคะสังคมเพื่อนพ้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดคำจานะคะ อยู่คนเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับคนอื่นให้ระวังคำพูดหรอจำไม่ได้ละเดี๋ยวถ้าจำได้แล้วคลิปหน้าจะมาบอกอีกทีนึงนะคะคือให้ระวังในเรื่องของเพื่อนพ้องนะคะคนแวดล้อมที่ใกล้ตัวเรานะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือชาวมิถุนให้ระวังเรื่องของการเดินทางนะคะอย่าวูบวาบมากนะคะอย่าวูบวาบหมายความว่าคือคุณไม่ได้ใจร้อนหรอกแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าบางทีอาจจะเรื่องของการขับรถขับราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีความแบบเหนื่อยกายจากการทำงานแล้วก็นะมันอาจจะเพลียบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะโชคลาภชาวราศีมิถุนมีโอกาสได้โชคลาภนะคะลองดูนะคะอาจจะเป็น บุตรหลานในบ้านของคุณนะคะอันนี้บอกเป็นแนวทางให้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะนิดๆหน่อยๆนะคะเล่นพอกล้อมแกล้มให้แบบมีความสุขสดชื่นก็ลองดูนะคะโดยภาพรวมแล้วชาวมิถุนดีเรื่องงานเรื่องเงินค่ะเป๊ะปังมากเรื่องความรักก็โอเคขอให้มีความสุขสมหวัง Happy New Year สำหรับชาวราศีมิถุนร่ำรวยเงินทองในเดือนธันวาคม 2566 เลยนะคะสวัสดีค่ะ